ต่อไปเป็นเด็กชายกันบ้างนะคะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลข 28 ค่ะ เด็กชายภัทรนันท์อ่อนยิ้มหรือน้องม่อน อายุ 9 ปี ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ เอาล่ะ ท่านขุนมาแล้วนะคะ
มาแล้วนะคะ
สง่างามมากเลยค่ะท่านขุนคะ เชิญท่านขุนเดินลงเวทีแล้วไปหาท่านคณะกรรมการแบบใกล้ๆนะคะ โอ้โห สง่าผ่าเผยมากๆเลย
ยังไม่เห็นท่านคณะกรรมการผูกรอยยิ้มเลยนะคะ
ใช่แล้วนะคะ ตั้งแต่ผู้เข้าประกวดหมายเลขแรกจนตอนนี้นะคะ แต่จริงๆนะน้องๆน่ารักทุกคนเลย
ใช่เห็นแล้วดูตามก็คือยิ้มตามเลยอ่ะนะคะ
ใช่แล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องม่อนด้วยค่ะ
น้องม่อนครับ เดี๋ยวพี่จะให้หนูขอคะแนนจากท่านคณะกรรมการพร้อมกับแนะนำตัวด้วยนะคะผม1 นาที พร้อมแล้วหรือยังครับ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ใครใครเลือกชอบผม เลือกผม ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งครับ
โอ้
ถึงแม้ผมจะหล่อสู้บางคนไม่ได้ แต่ผมก็ขอคะแนนกับกรรมการนะครับขอบคุณครับ
ครับ อยากจะเปลี่ยนเป็นคณะกรรมการอยากถูกรางวัลที่หนึ่ง
ใช่สิตอนนี้ <laughs> มาครับ
<laughs> ค่ะ
โอ้โห สุดยอดมาก สังเกตลูกอ้อนแต่ละคนนี่มาหมดนะคะ